สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อหนังสือเมื่อรู้ตัวก็ไร้ตนของคุณปรวีทับซ้ายกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะเน้นกันที่บทนำกับส่วนแรก ๆ เลยนะครับ พยายามจะแกะคอนเซปต์หลักๆ สองอย่าง คือการรู้ตัวกับการไร้ตนที่หนังสือพูดถึง
ค่ะ คือหนังสือเขาเริ่มจากปัญหาของโลกยุคนี้เลยนะคะ ที่แบบมันเร็วมากจนเราเหมือนใช้ชีวิตไปวันๆแบบอัตโนมัติไปหน่อย
ครับ เหมือนลืมแก่นข้างในตัวเองไป ไม่ค่อยได้อยู่กับปัจจุบันจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็เกิดความรู้สึกเอ่อว่างเปล่าหรือบางทีก็เครียดโดยไม่รู้ตัว ซึ่งหนังสือบอกว่านี่แหละปัญหา
ๆ แล้วพอพูดถึงทางออก ก็มีคำว่าไร้ตนโผล่มา อันนี้เอ่อฟังครั้งแรกอาจจะดูแปลกๆ หรือน่ากลัวนิดหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ คนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ต้องไม่มีตัวตนเหรอ แต่จริงๆ หนังสืออธิบายว่าไม่ใช่การลบทิ้งนะคะ มันคือการปลดเปลื้องภาระมากกว่า ไอ้ตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาแบกไว้ ที่เรียกว่าอัตตาเนี่ยค่ะ
อ๋อ ไอ้เจ้าอัตตาที่เรายึดว่าเป็นฉันเป็นของฉัน จนทำให้เป็นทุกข์
ใช่เลยค่ะ ซึ่งการจะไปถึงจุดที่แบบเบาลงสงบขึ้น หนังสือบอกว่าต้องเริ่มจากการรู้ตัวนี่แหละค่ะ เป็นก้าวแรกเลย
โอเค งั้นเรามาเริ่มที่การรู้ตัวหรือที่บางทีก็เรียกว่าสติกันก่อนเลยครับ ปกติเราอาจจะนึกถึงการมีสมาธิจดจ่อ แต่ในหนังสือเล่มนี้มันมีความหมายเฉพาะกว่านั้นไหมครับ
ค่ะ คือหนังสือเน้นว่ามันไม่ใช่แค่การเพ่งจ้องนะคะ แต่เป็นการตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันขณะจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราทำคำพูด ความคิด หรือแม้กระทั่งอารมณ์ที่กำลังรู้สึกอยู่
โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมัน
ใช่ค่ะ ไม่ตัดสิน ไม่ปรุงแต่ง แค่รับรู้ตามที่มันเป็นจริง ๆ
เหมือนตัวอย่างที่ชอบยกกันเรื่องดื่มน้ำ ถ้าดื่มแบบรู้ตัว ก็จะรับรู้รสชาติ ความเย็น สัมผัส แต่ถ้าดื่มแบบเอ่อใจลอยก็คือแค่กลืนๆลงไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่หนังสือจะขยายไปสู่สิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้นในชีวิตประจำวันด้วย
เช่นเรื่องอารมณ์
ใช่ค่ะ เช่น เวลาเราโกรธ หงุดหงิด หรือเสียใจ การรู้ตัวคือการเห็นอารมณ์นั้นเกิดขึ้น เห็นความรู้สึกทางกายที่มาพร้อมกัน โดยที่ยังไม่ต้องรีบทำอะไรตามความเคยชิน แค่เห็นมันก่อน
อ่าฮะ แล้วการฝึกนี่คือต้องทำยังไงครับ ต้องนั่งสมาธิอย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่จำเป็นเลยค่ะ หนังสือย้ำว่าฝึกได้ในทุกๆกิจกรรมเลย เดิน กินข้าว ทำงาน ฟังเพลง คือแค่ดึงความรู้สึกตัวกลับมาอยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าบ่อย
การไม่ตัดสินนี่น่าจะสำคัญมากนะครับ เพราะปกติพอรู้สึกปุ๊บ เราก็มักจะ เอ่อ รีบให้ค่ามันแล้วว่า ดีไม่ดีชอบไม่ชอบ
ถูกต้องค่ะ พอเราฝึกรู้ตัวแบบไม่ตัดสินได้บ่อยขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เราเริ่มเห็นอีกอย่างชัดขึ้น
คืออะไรครับ
ก็คือไอ้เจ้าตัวตนหรืออัตตาที่เราพูดถึงกันตอนแรกนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ที่เรายึดถือไว้
ค่ะ พอรู้ตัวชัดเราจะเริ่มเห็นว่าอิความคิดนี้มันมาจากไหน ความรู้สึกนี้มันเกี่ยวกับตัวตนที่เราอยากเป็น หรือไม่อยากเป็นยังไง
ซึ่งตัวตนที่ว่านี่หนังสือบอกว่ามันไม่ใช่ของแข็งๆที่มีอยู่จริงใช่ไหมครับ มันเหมือนสิ่งที่ประกอบสร้างขึ้นมา
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นภาพที่เราสร้างขึ้นจากประสบการณ์ ความจำ สิ่งที่คนอื่นบอกเรา บทบาทเราเป็น ความเชื่อว่าฉันเป็นคนแบบนั้น ฉันต้องทำแบบนี้
แล้วเราก็พยายามจะปกป้องภาพนี้ไว้ตลอดเวลา อยากให้คนยอมรับ อยากเป็นคนดี อยากสำเร็จ
อืม แล้วพอมีอะไรมาขัดแย้ง หรือไม่เป็นไปตามภาพที่เราสร้างไว้
ก็ทุกข์เลยโกรธไม่พอใจผิดหวัง
นั่นแหละค่ะ หนังสือชี้ว่าความทุกข์ส่วนใหญ่มันมาจากตรงนี้เลยค่ะ คือการพยายามปกป้องตัวตนสมมุติอันนี้แหละ
แล้วการรู้ตัวที่ฝึกมามันจะมาช่วยตรงนี้ยังไงครับ
มันจะกลายเป็นเหมือนเครื่องมือให้เราเห็นการทำงานของอัตตาแบบสดๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่คิดเอา
เห็นยังไงครับ
คือเห็นความคิด ฉันโผล่ขึ้นมา เห็นความรู้สึกหวงแหนของฉัน หรือเห็นอาการปรี๊ดแตกเวลาโดนวิจารณ์หรือไม่ได้ดั่งใจ
การเห็นแบบนี้มันต่างจากการนั่งคิดวิเคราะห์หาเหตุผลไหมครับ
ต่างค่ะ การเห็นในที่นี้คือการตระหนักรู้แบบตรงๆ ไม่ได้เข้าไปคลุกวงในเพื่อหาเหตุผลว่าทำไมฉันถึงโกรธนะ แต่คือเห็นอาการโกรธที่มันปรากฏขึ้นในใจในร่างกาย แล้วก็เฝ้าดูมันไป
แค่ดูมันเฉยๆ
ใช่ค่ะ ดูมันด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ต้องพยายามไปกดมันหรือผลักไสมัน พอเราเห็นบ่อยๆ เราจะเริ่มเข้าใจธรรมชาติของมันเอง
ว่ามันไม่เที่ยง
ค่ะ ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวตนถาวรของเราจริงๆ
ฟังดูเหมือนกับว่าพอเราเห็นเจ้าอัตตาชัดๆบ่อยๆ เห็นว่ามันก็แค่ความคิดความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนั้น มันก็จะค่อยๆคลายลงไปเอง
นั่นคือเป้าหมายที่หนังสือชี้ทางไว้เลยค่ะ พอความยึดติดมันน้อยลง ความทุกข์ที่เกิดจากการต้องปกป้องตัวตนตลอดเวลา มันก็น้อยลงตามไปด้วย มันจะนำไปสู่ความรู้สึกที่แบบโปร่งขึ้น เบาขึ้น เป็นอิสระมากขึ้น
สรุปจากที่เราคุยกันมาถึงตรงนี้ก็คือการรู้ตัวในปัจจุบันเนี่ยเป็นเหมือนก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลย
ค่ะ
ที่จะทำให้เราได้เห็นการทำงานของอัตตา ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์ส่วนใหญ่
อืม
แล้วพอเห็นมันชัดๆ เข้าใจธรรมชาติของมันแล้วเนี่ย การไร้ตนที่หนังสือพูดถึง มันก็ไม่ใช่การสูญเสียอะไรที่น่ากลัว
แต่เป็นการปลดปล่อยมากกว่าค่ะ ปลดปล่อยจากสิ่งที่เราแบกไว้โดยไม่จำเป็น
ครับ เป็นกระบวนการที่น่าสนใจมากจริง
ค่ะ แต่ก็ต้องอาศัยการฝึกฝน ความต่อเนื่อง และความเข้าใจที่ค่อยๆ พัฒนาขึ้นไปนะคะ
ๆ แน่นอนครับ ก็น่าสนใจมากครับสำหรับส่วนแรกนี้ ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดกันต่อเล่นๆนะครับว่า ถ้าหากตัวตนที่เราคุ้นเคยที่เราใช้เป็นหลักยึดในการใช้ชีวิตเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่สิ่งที่ประกอบสร้างขึ้นมา เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ไม่ใช่แก่นแท้ที่ถาวร แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่เราจะใช้เป็นหลักนำทาง หรือเป็นที่พึ่งที่มั่นคงจริง ๆ ในการดำเนินชีวิตของเราได้